มาครับวันนี้ใครตามหา Alphard รถศูนย์ไทยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น HEV สองจุดห้า นะครับ นี่ครับหล่อมากครับ รถหลุดว่างหนึ่งคันนะครับ ยังไม่มีเจ้าของ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับผม นี่ครับหล่อมากครับคันนี้ คันนี้ไม่ได้เปิดให้ลูกค้าชมนะครับ พอดีเอาขึ้นมาไว้บนโชว์รูมรถหลุดหนึ่งคัน นี่ครับสเปคคร่าวๆครับผม สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ ภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักมาสอบถามข้อมูลได้เลย จะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ ได้เลยครับ คันนี้เป็นรถศูนย์ไทยแท้นะครับผม ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง หก เก้า ครับ นี่ครับ สามารถออกรถได้ทั่วประเทศ ขายทุกเงื่อนไขนะครับ เงินสด เงินดาวน์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ คันนี้ขออภัยไม่ได้ให้ชมด้านในนะครับ ลูกค้าสนใจก็ทักมาครับ เดี๋ยวถ่ายรูปด้านในไปให้นะครับ พอดีเป็นรถใหม่นะครับ เอาขึ้นมาโชว์บนโชว์รูมไม่ไม่ได้ให้ลูกค้าเปิดเข้าไปดูนะครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจก็มาดูตัวจริงที่ศูนย์ได้ครับคันนี้ รถเพิ่งมาลงนะครับคันนี้ นี่ครับ ผลิตเดือนหนึ่งสองพันยี่สิบห้าครับ สนใจก็ทักมาได้เลย